ชาติบนดอยค่ะ ขึ้นมาสวนทุเรียนบนดอยนะคะครึ้มฝนค่ะแต่สวยมาก ดอย ภูเขา สวนทุเรียนค่ะ ที่น่านค่ะ สวนทุเรียน บนภูเขาวิถีธรรมชาติมะละกอ ทุเรียน ภูเขาสวยมากๆค่ะ ธรรมชาตินะคะ ที่บ้านเราหาไม่ได้ เราต้องมาเที่ยวที่น่านค่ะ ถึงจะเห็นนะคะ ธรรมชาติสวยมากๆค่ะ